กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Vintage Hit Song กันนะคะ ดังได้กล่าวมาแล้วว่าคนจีนที่อพยพมาเมืองไทย เป็นคนยากจน เป็นชาวนา ขนบธรรมเนียมไม่นุ่มเนียนเหมือนคนไทย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตรัสถึงสมาคมอ้างยี่ไว้ว่า สมาคมลับของชาวจีน ซึ่งเรียกว่าอ้างยี่หรือตัวเฮีย จีนแต้จิ๋วเรียกน้องของพ่อว่าอาเจกหรือเจ๊ก เจ๊กแปลว่าอาหรือ อา บางทีก็ใช้เรียกชื่อคนที่ไม่รู้จักชื่อหรือคนที่นับถือกันว่า อาเจก เป็นเสมือนสรรพนามของคนคนนั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหมายของคำว่าเจ๊กและก็พฤติกรรม ของคนจีนส่วนมากจะไม่เป็นที่ประทับใจของคนไทยสักเท่าไหร่ พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการนะคะ